สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ การหว่านและการเกี่ยวคืออะไร ในวันนี้เราจะทำความเข้าใจด้วยกันนะครับพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในลูกาบทที่แปดข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบห้าโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ มีคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืชเมื่อเขาหว่านเมล็ดก็ตกตามหนทางจึงถูกเหยียบย่ำและนกในอากาศก็มากินเสีย บ้างตกที่หินเมื่องอกขึ้นแล้วก็เหี่ยวแห้งไป เพราะที่ไม่ขึ้น บ้างตกที่กลางต้นหนามต้นหนามก็งอกขึ้นมาปกคลุม บ้างตกที่ดินดีจึงงอกขึ้นเกิดผลร้อยเท่า เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงทรงร้องบอกว่าใครมีหูจงฟังเถิด พวกสาวกจึงทูลถามพระองค์ว่าอุปมานั้นหมายความว่าอย่างไร พระองค์ตรัสว่าข้อความลึกลับเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นทรงให้พวกท่านรู้ได้แต่ทรงให้เป็นอุปมาสำหรับคนอื่นเพื่อว่าเมื่อพวกเขาดูก็จะไม่เห็น และเมื่อพวกเขาฟังก็จะไม่เข้าใจ อุปมานั้นหมายถึงอย่างนี้ เมล็ดพืชหมายถึงพระวจนะของพระเจ้าที่ตกตามหนทางหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วมารมาชิงเอาพระวจนะไปจากใจของเขาเพื่อไม่ให้เขาเชื่อและรับความรอด ที่ตกบนหินหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วแล้วก็รับพระวจนะนั้นด้วยความยินดีแต่ไม่มีรากเชื่อได้เพียงชั่วคราวเมื่อถูกทดลองก็หลงไป ที่ตกกลางต้นหนามหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วและขณะดำเนินชีวิตอยู่ความกังวลทรัพย์สมบัติและความสนุกสนานของชีวิตนี้ก็รัดพวกเขาจนทำให้ผลไม่เติบโต ที่ตกในดินดีหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะแล้วจดจำไว้ด้วยใจที่ซื่อสัตย์ดีงาม จึงเกิดผลโดยความทรหดอดทน พี่น้องครับเราจะเห็นความจริงทั้งหมดห้าประการดังต่อไปนี้ครับ ในเรื่องของการหว่านและการเกี่ยวนั้นเป็นกฎ กฎนี้หมายถึงจะเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งและกฎนี้เองก็เป็นกฎที่พระเยซูได้ทรงสอนผ่านทางคำอุปมาครับ ประการแรกก็คือผู้หว่านและผู้เกี่ยวนั้นคือใครคำตอบคือผู้หว่านและผู้เกี่ยวนั้นก็คือพระเจ้า เราทั้งหลายเป็นใครเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกหว่าน หว่านด้วยอะไรครับหว่านด้วยพระวจนะของพระเจ้า และเราทั้งหลายก็เป็นผู้ที่ ถูกเกี่ยว คือพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่เก็บเกี่ยวเรา ผ่านทางใครครับผ่านทางพี่เลี้ยงของเราและเราก็จะเป็นผู้ที่เก็บเกี่ยวพืชผลให้พระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับผู้หว่าน ผู้แรกก็คือพระเจ้าและกลุ่มผู้หว่านต่อมาก็คือพวกเราทั้งหลายทุกคน พระเจ้าหว่านพระวจนะพระคำของพระองค์พระสัญญาของพระองค์ด้วยแรงจูงใจแห่งความรักตั้งแต่เริ่มต้นครับ ฉะนั้นเราเองนั้นก็ต้องหว่านด้วยความรักต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เพราะความรักนั้นอดทนนาน ประการที่สองครับ ดินครับ พี่น้องครับเราจะพบว่าไม่ว่าดินจะดีแค่ไหน ถ้าไม่มีการหว่านไม่มีเมล็ดพืชที่ตกลงไปนั้นก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในสวนหรือในฟาร์มแห่งความเชื่อ สวนแห่งศรัทธาหรือฟาร์มแห่งความเชื่อนี่เองครับก็จะรอคอยรองรับ เมล็ดแห่งพระกิตติคุณ ซึ่งเป็นพระเจ้าของพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องปรับปรุงดินของเรา เราจะต้องรู้ว่าเราไม่ควรหว่านที่ไหน เราควรจะหว่านที่ไหน ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเราจะหว่านในที่ที่เกิดผลมาก ในเราจะหว่านในที่ที่เป็นดินดี และขอพระเจ้าได้ช่วยที่จะส่งดินดินดีเข้ามาในคริสตจักรเราต้องออกไปหา ดินที่ดีเพื่อที่จะหว่านพระวจนะของพระเจ้าเช่นเดียวกัน ประการที่สามครับ หว่านเมื่อมีความต้องการ การเกิดผลสืบต่อจากข้อที่สองครับคือต้องหาที่ที่เป็นดินที่ดี หว่าน ก็ต่อเมื่อมีความต้องการให้เกิดผลมาก เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อมีความต้องการในการเกิดผลมากขอให้สิ่งนี้จะเป็นความปรารถนาของเราตลอดเวลาครับ ให้เรามีความต้องการในการเกิดผลมาก ฉะนั้นจึงต้องเริ่มต้นด้วยการหว่าน ชาวนาที่ไม่ต้องการพืชผลก็ไม่ต้องหว่านครับ พี่น้องครับชาวนาที่ไม่มีพืชผล เราก็ต้องหว่านเหมือนกัน ต้องเริ่มต้นหว่านครับ ยาวแต่พูดยาวแต่บ่นยาวแต่ หนุนใจคนอื่นให้หว่านแต่ตัวเองไม่หว่าน พี่น้องครับ เราต้องเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานเตรียมดินและหว่านครับ พระคัมภีร์ระบุไว้ชัดเจนครับว่าจงให้แล้วสิ่งนั้นจะให้แก่ท่าน พี่น้องครับ จงให้แล้วสิ่งนั้นจะให้แก่ท่านหมายความว่าเราจะต้องหว่าน หว่านอะไรลงไปเราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ถ้าเราหว่านอะไรที่เป็นเนื้อหนังเราก็จะเก็บเกี่ยวเนื้อหนังแต่ถ้าเราหว่านอะไรซึ่งอยู่ในย่านของพระวิญญาณนั้นเราก็จะเก็บเกี่ยวพืชผลฝ่ายวิญญาณ นั่นคือเราเองนั้นจะต้องการการเกิดผลต้องมีการหว่านต้องการการหว่าน ให้เกิดการหว่านตลอดเวลาครับก็คือการประกาศพระกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระเจ้าตลอดเวลา เราจะต้องหนุนจิตชูใจเราจะต้องแทรกซึมเราจะต้องให้พระเจ้าของพระเจ้านั้นแทรกตัวอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเพื่อที่เราจะได้หว่านได้ตลอดเวลา ประการที่สี่ครับเราต้องรอคอยด้วยความอดทนครับ การรอคอยด้วยความอดทนนั้นก็เป็นลักษณะที่สำคัญมาก เพราะว่าในพระคัมภีร์กล่าวชัดเจนครับว่า จึงเกิดผลด้วยความทรหดอดทน หลายครั้งทีเดียวนะครับเมื่อทุกอย่างเป็นไปด้วยดีในชีวิตของเรามันง่ายที่จะแสดงความอดทนเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณไม่อดทนอะไรเลย แต่ตอนที่ลำบากลำบากนี่แหละครับมันยากมากในการที่จะแสดงความอดทน ในวิดีโอกันครับการหว่าน มันไม่ง่ายนะครับ การหว่านแบบง่ายๆไม่มีครับมีแต่การหว่านที่ต้องใช้ความทรอดทน ที่ต้อง การการเกิดผลต้องใช้ความทรหดอดทนครับ แม้ว่าการอดทนหลายหลายคนเข้าใจผิดว่าความอดทนก็คือการรอคอยไปเรื่อยๆแบบปลงแบบไม่มีความหวังอะไร นะครับแต่พระคัมภีร์ ใช้คำพูดที่จริงจังมุ่งมั่นมากครับ คำพูดที่เอาจริงเอาจังมุ่งมั่นมากก็คือการวิ่งแข่งวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทนด้วยความภาคเพียรพยายามผ่านความทุกข์ยากลำบากครับความอดทนของเราจึงได้รับการพัฒนาด้วยความทุกข์ยากลำบากเราจะเข้มแข็งขึ้นเราจะสามารถที่จะพึ่งพาพระองค์มีจอยมีสันติสุขลึกๆภายในใจ พี่น้องครับประการสุดท้ายประการที่ห้าเราจะเก็บเกี่ยวมากกว่าที่เราหว่านครับ เราจะเก็บเกี่ยวมากกว่าที่เราหว่าน เพราะมันเป็นกฎของการหว่าน และการทวีคูณ บ้างก็ตกที่ดินดีงอกขึ้นมาเกิดผลร้อยเท่า พี่น้องครับด้วยการ เชื่อในกฎนี้ที่พระเจ้าตั้งไว้ และเราเห็นข้อพิสูจน์มากมายเหลือเกิน เวลาที่เราเห็นเกษตรกรเกษตรกรเขาได้รับสิ่งที่เขารอคอย เขาได้รับผลมากกว่าที่เขาหว่านครับ เราจะเพิ่มพูนความเชื่อความศรัทธาของเราโดยการขยายฟาร์มของเราขยายสวนของเรา โปรดจำคำอธิษฐานของยาเบสนะครับว่าขอพระเจ้าอวยพรข้าพระองค์และขยายอาณาเขตของข้าพระองค์ให้กว้างขวางขึ้น พี่น้องครับเราหว่านความเชื่อความศรัทธานะครับเราไม่ได้หว่านความรู้สึก เราไม่ได้หว่านลัทธิเทียมเท็จจอมปลอม เราหว่านของแท้ เราหว่านด้วยความเชื่อศรัทธาครับ และเรารู้ว่าหากไม่มีความเชื่อศรัทธาเราไม่สามารถทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้ พี่น้องครับ ความเชื่อศรัทธาคือการไว้วางใจพระเจ้า ความเชื่อศรัทธาก็คือการเชื่อฟังพระองค์ ความเชื่อศรัทธาก็คือการที่เราได้จดจ่ออยู่ที่องค์พระพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพื่อที่เราจะอยู่ในกฎแห่งการหว่านและการเกี่ยว และเพื่อที่เรานั้นจะได้รับใช้พระเจ้าอย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่พระองค์พอพระทัย ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่ข้าพหลายนั้น จะรับการดูแลฟูมฟักเอาใจใส่ การสร้างสาวกที่เกิดขึ้นกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะประทานกำลังทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสร้างความปรารถนาท่าทีที่ถูกต้องเพื่อข้าพหลายจะเติบโต และข้าพหลายจะทรหดอดทน ในการที่จะรักษาความเชื่อและประกาศพระกิตติคุณของพระองค์จนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในการเก็บเกี่ยวในฟาร์มแห่งความเชื่อสวนแห่งความศรัทธานี่เอง ที่ข้าพหลายนั้นจำเป็นต้องยึดความศรัทธาไว้ และข้าพเจ้าหลายทราบว่าหากไม่มีความศรัทธา ก็จะไม่มีการเก็บเกี่ยว ที่ใดที่มีความเชื่อศรัทธาก็จะมีการเก็บเกี่ยว ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้าหลายได้เก็บเกี่ยวตามที่พระองค์ทรงพอพระทัยและขออธิษฐานเผื่อให้พระองค์จะทรงโปรดส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของสวน และพระองค์ได้ทรงสอนให้ข้าพระองค์หลายรู้ว่าจะต้องอธิษฐานทูลขอผู้รับใช้ของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ในวาระสุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณพระองค์จึงกราบทูลอธิษฐานขอและสรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อยากให้เธอรู้จักความรักที่มาจากใจ อยู่แห่งไหน รักยังตามติดไป ลองเปิดใจเธอจะได้มองเห็นและได้เจอ ความหมาย ตั้งแต่ฉันรู้จักความรักของพระเยซู ได้เรียนรู้ฉันจึงได้เข้าใจ ความสุขจริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยดวงตา แต่ต้องสัมผัส ด้วยใจ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์ ตั้งแต่ฉันรู้จักความรักของพระเยซู ได้เรียนรู้ฉันจึงได้เข้าใจ ความสุขจริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้ว ดวงตา แต่ต้องสัมผัส ด้วยใจ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์